ปีเดียวไอน์สไตน์เหรอ
อะไรนะคะ
ไอน์สไตน์ก็เกิดปีเนี้ยปีเมียเนี่ย
ไอน์สไตน์ปีมะเมียเหรอ
เออ
ค่ะ
ไอน์สไตน์มันเป็นเพื่อนผมเอง
อะไรฮะ
ใช่เป็นปีมะเมียเหมือนกัน เป็นเพื่อนคุณนะปีมะเมีย เดี๋ยวนะมัน กูขบกูถัก เพราะว่าฝนมันตก 34 13 3 3 3 3 2 ตุลา ธันวาตุลา34 33ดูยังเด็กอยู่อายุเยอะ
อ๋อ
นะ
อะไรนะ
ดูยังเด็กอยู่
เขาบอกว่าดูยังเด็กแต่อายุเยอะแล้ว
อ๋อครับ
เกิด
เอาเวลาเกิดไหมฮะ
เอานี่
10:35
10:35นะ
ใช่ครับ
35อายุเท่าไหร่เนี่ยอายุ25เนี่ย
35ครับ
35ลดให้35ศุกร์35ดีไหม เฮ้ยดีเนี่ยจันทร์อ๋อวางผู้หญิงหลอกนะวันนี้หลอกว่ะ
ใช่
35 36
น้องสาวค่ะ
สามนั่นระวังผู้หญิงหลอกนะ ระวังจะมีผู้หญิงหลอกหรือมี การเคลื่อนที่ไปนู่นไปนี่ไปติดต่อที่นู่นที่นี่ ตอนนี้ติดต่อดี35 36 37นาที37กว่าระวัง37 38เนี่ยระวังมีปัญหาหน่อยแต่จันทร์ไม่เป็นไรจันทร์ล่าราหูก็เดินทางเคลื่อนที่อะไรได้2นะ12ศุกร์8ค่ำศุกร์ แรม8ค่ำ แรม8ค่ำเดือน11อ๋อเดือน11ช่างเลือก เลือกเรื่อยๆเลือกไปเรื่อยๆช่างเลือกเลย
ครับ
ทิศห้า
ช่างเลือกค่ะ
ทิศห้า จันทร์3จันทร์ดีจันทร์เป็นเกษตร อังคาร11อังคารเจ้าชู้ ไม่กลัวบาปเลยกลัวบาปอ่ะ ไม่กลัวเนี่ย
แซด
บาปบุญไม่กลัวตำราเขาว่างั้นผมไม่รู้ไง เขาว่าบาปบุญไม่กลัวอังคารเป็นราชา แต่ไม่ได้เกิดวันอังคารไง
เราเกิดวันศุกร์
มันไม่เกิดก็นั่นแหละ ศุกร์ ทิศห้าพฤหัส3โอ้พระหนาอดเลยโอ้ถูกผู้หญิงหลอกตลอดเลยวันนี้อ๋อ ระวังผู้หญิงนะผู้หญิงหลอกตลอดเลย มันหลอกมันทำให้เราหลงรักอะไรอย่างเงี้ย ศุกร์ห้าโอ้นี่เรียนบัญชีดีเรียนบัญชีอ่ะ เรียนการค้าธุรกิจอะไรให้ดี
การจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ
ถูกแล้วยิ่งดี เสาแปดเสาแปดจะเหนื่อยหน่อยนะ เสาแปด ราหูก็หูล้านอีกต่างหาก เหนื่อยแล้วก็ล้านอีกต่างหากเกต11อ๋อต่างประเทศถูกแล้ว เล็งเกตในต่างประเทศตอนนี้เราเสาเข้ามาก็ มีกิจการได้เลยตอนนี้มีทำธุรกิจเป็นเจ้าของตัวเองได้เป็นทำธุรกิจได้ตอนนี้เพราะเสามันเล็ง2 ปีเราเสาเล็งมาเดี๋ยว อ๋อในพลนั่นในพล เนปจูน8เนปจูน8อ๋อต้องพลิกแพลงหน่อยต้องกระล่อนหน่อยเพราะว่า ไอ้ งานร้านเลยอะไรเนี่ยกิจการเนี่ยต้องมีเกี่ยวกับเนปจูนโอ้โหตัวนี้เนปจูนเข้าสองทางเลยทั้งกิจการต่างประเทศทั้งกิจการครอบครัวเนี่ยได้หมดเลย ที่บ้านมีกิจการเหรอ ที่บ้านกระล่อนนะโดม
ใช่แต่ว่า ไม่มีเคยมีค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่อยู่กันละ
ตัวนี้เดี๋ยวมีอีกมีเพราะเราไงแต่นี่เป็นพบต่อไปพบที่สามเล็งกิจการต่างประเทศ ก็ดีราหูเข้ามาตรงนี้แล้ว ราหูจรเข้ามาไม่ได้อยู่เข้ามาศูนย์ อ๋อชะตากล้าแข็งปีหน้าจริงๆพฤหัสทับพฤหัสจะได้ติดต่อได้งานต่างประเทศไป2 งาน 3 งานเลยพฤหัสทับเนี่ยวันที่18เนี่ยจะทับแล้วพฤหัสทับพฤหัสนี่โชคดีมากตอนนี้ทำลับๆไปก่อน อะไรแบบเนี้ย <coughs> ไหน <coughs> ติดต่อด้วยคำพูดเป็นเกณฑ์เลยเนี่ย ดวงเกณฑ์เลยตอนนี้เดี๋ยวจะมีเป็นลาภในวันที่18 19เนี่ยจะเป็นลาภเราจะติดต่อตั้ง2 งาน 3 งานถึง5 งานเนี่ยโอ้ได้เป็นแสนเลย500,000ได้ งานเป็นล้านวะ ให้5 ล้าน
สา
เป็นแสนเป็นล้านเลย เป็นนะ24 41 24 41 24 41เกิดกี่โมงเกิดปีอะไรเนี่ยโยมเมีย ราศี อ๋อแต่นี้เป็นคนที่ไม่ อีก็เอาศูนย์อยู่ไหน ศูนย์อยู่8อ๋อ ระวัง วนเวียนอยู่กับการ ธุรกิจเนี่ยวนเวียนอยู่ธุรกิจ ดีตอนนี้ชะตากล้าแข็งการงานจะเริ่มติดตากล้าติดต่อกับผู้ใหญ่ต้องติดต่อไม่ได้ปีกว่าเนี่ยเหรอต้องติดต่อไม่ได้ปีกว่าปี2 ปีแล้วหรือนานนะ
หมายว่าติดต่อผู้ใหญ่เหรอฮะ
ติดต่อผู้ใหญ่
ก็มีคุยอยู่
คุยอยู่ดีเนี่ยได้เงินเนี่ย เดี๋ยวได้เงินแล้วเนี่ยอังคารมันเข้ามาเนี่ยแต่ตอนนี้มันอังคารมันไปทับพุธไงก็เปลี่ยนแปลงด้วยการเงินเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพอปลายเดือนนี้ก็เริ่มดีแล้วดาวพุธเข้ามา ดาวพุธเข้ามาดาวอาทิตย์เข้ามาให้แสงก็จะธุรกิจติดต่อต่างประเทศจะเริ่มดีจะได้เงิน ได้เงินที่17เนี่ย18เนี่ยได้เงินแล้วเนี่ย เกณฑ์ได้เงิน แต่ว่าต้องทะเลาะก่อนนิดหน่อย ทะเลาะนะ
ก็มีบ้างอะ
ไม่ใช่ต้องมีไอ้นั่นหน่อย แย่งชิง
แย่งชิงผลประโยชน์แย่งชิงตำแหน่ง
ใช่ แย่งชิง เพราะว่าพุธกับอังคารพุธอยู่ธาตุลมไง ต้องแย่งชิงเลยอย่าใช้อารมณ์อย่างเดียวอย่าใช้อารมณ์มันแล้วจะดีเองเพราะว่าการติดต่อนี่มันจะ1 2 3 4เพราะเราเป็นคนรั้นอยู่แล้วอย่าไปใช้อารมณ์เพราะ เราหูตัวนี้มันอยู่ภพอารมณ์ไงการติดต่อเนี่ยอย่าไปใช้อารมณ์ใจเย็นๆต่อให้เอาไงก็ ให้เขาบอกมาหรือเรารับได้ก็ สวนกลับไปโคกันไปโคนมาเงี้ย ราศีอะไรราศีกัน จัน24 41 24 27 27 24 41 กี่โมงนะ10 โมง 10 โมง 35 10 โมง 35โอ้โหระวังศุกร์เนี่ยดี คนเจ้าสนุนหนาเนี่ยระวังศุกร์กิยางพฤหัสด้วยราชาเลิกละราชา ระวังศุกร์ ระวังศุกร์คนเจ้าสนุนหนาเหรอ ระวังศุกร์ กิยางคารอุติยางพฤหัสดีกษัตริย์เลี้ยง ผู้ใหญ่เลี้ยงดี กิยางพฤหัสกษัตริย์เลี้ยง เลิกอะไร เลิกอนุราชราชา อนุ ราช ราชาเลิก ราชาเลิกเลิกดี เลิกดีแล้ว เกาะระวังที่ไหนเกาะระวัง 10 โมง 10 โมง 10 โมง 35เกาะระวัง เกาะราศีพิจิกเหรอ ราศีพิจิกป่ะ
ลัคนาพิจิกราศีพิจิกค่ะ
ราศีพิจิกเนี่ยแต่พอเจ็บตัวหน่อยเป็นเลงอาคารอย่างนี้เจ็บตัวหน่อยแต่กล้าไม่กลัวไม่งั้นเลยถ้าเป็นเรื่องเงินก็โอเคชนอะไรแบบนี้แต่อย่าต้องถอยก้าวหนึ่งอย่าไปหักหานมากว่าเพราะ คนเมียปากหนักอยู่แล้วถ้าไม่เหลืออดก็อย่าไป อะไรทะเลาะกับเขาอะไรเงี้ยเพราะการพุทธตอนนี้มันอยู่ เลงจนกว่าเดี๋ยวก็ได้เงินแล้วเนี่ยช่วงปลายเดือนนี้ก็ได้เงินแล้ว17นี่ก็เริ่มแล้วเนี่ยได้เงินจากทางไกลอะไร เดี๋ยวก็ได้เงินเข้ามาได้เงินเข้าเป๋าในช่วงที่ปลายเดือนนี้ได้แน่ดาวพุธจะเข้าไปผ่อนการติดต่อในการเปลี่ยนแปลงต่างประเทศจะเข้ามาเพราะที่17ดาวอาทิตย์ก็เข้ามาร่วม ก็มีรับเข้ามาจะ ได้การเงินเข้ามาเล็ง ไม่มีดาวเล็งเราไม่มีใครเริ่มต้นไงมันใช้ปัญญาอย่างเดียวแต่ระวังผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงขาวๆบางๆระวัง ไม่ขาวบางอ่ะไม่ขาว
น้องสาว
วางผู้หญิงออกเนี่ยแต่ลาบได้เพราะพฤหัสเป็น11จันทร์11แล้วมาทุมเกณฑ์2ดวงเลยเนี่ยแต่ว่าเราเรื่องผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงชอบประหลอประหลอเราพอเห็นเราดีแล้วก็ประหลอประหลอแต่เราช่างเลือกอยู่แล้วเปียวเมีย อันนี้อายุไหน35 35อยู่เนี่ยเกิดวันแล้ว ศุกร์35 32 33 34 35โอ้ปีนี้ดีเลยกำลังเริ่มต้นดีจาจันเดี๋ยวปลายปีก็ได้ไปเที่ยวไหนเนี่ย ปลายปีก็ได้ไปเที่ยวไหน เฮ้ย
อยากไปอยู่ฮะ
ตอนนี้ร้อนใจเฉยตอนนี้วิตกกังวลไงจนกว่าธันวาแล้วก็จะ โล่งใจขึ้นแต่ว่าได้เงินในช่วงปลายเดือนนี้
ค่ะ
ชุดหนึ่งก่อน แล้วก็ได้ไปเรื่อยๆเพราะชะตากำลังดีมากปีหน้าตกดาวอังคารก็ยิ่งเรื่องเงินโดยเฉพาะจะเป็นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทำธุรกิจให้มันขยันขึ้นหรือขยันขึ้นอะไรเนี่ย ปีหน้าจะตกดาวอังคารตอนนี้ร้อนใจเฉยตกดาวอาทิตย์นี่แต่ตกดาวจันทร์ก็ถือว่าดีแล้วแต่ว่าต้องเคลื่อนที่ติดต่อบ่อยๆอะไรเงี้ยต้องติดต่อถึง2 ครั้งอะไรเงี้ยติดต่อครั้งแล้วก็อาจจะไม่เคย2 ครั้งขึ้นไปอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ร้อนใจอยู่ แต่เรารั้นอยู่แล้วจะไปแค่อารมณ์อย่างเดียว เวลาราหูอยู่เลิกอะไรเนี่ย ราหูอยู่เลิก10ก็ดีเลิกเป็นใจดีเลิกชักแม่น้ำเก่งชักแม่น้ำอ่ะ ไหลสายมาชักมาหมดเลย เกต11เกต11มันหรืออยู่12แต่วางเป็น ปวดท้องอะไรเงี้ยปวดท้องอ่ะปวดท้องบ้างเป็นบ่อยเลยก็ดวงก็ไปทำสังฆทาน
เป็นบ่อย
เพราะมันอยู่มาอยู่นี่เขาเรียกเวชศาสตร์ต้องพึ่งเวชศาสตร์พึ่งยาพึ่งอะไรเงี้ยถ้าเป็นผู้หญิงประจำเดือนจะ มีเดือนชายอะไรน้อยหน่อย เพราะมฤตยูมันอยู่นี่ตอนนี้ชะตาใกล้แข็งแล้วแต่มันถอยจะลดทิฏฐิลงจนกว่าจะ ถึงกุมภาพันธ์น่ะแล้วก็จะเริ่มลุยลุยแล้วก็สบายตกดาวศุกร์ก็สนุกสนานไปฮันนีมูนเลยได้ไปติดต่อได้อีก หลายอันก็ตรงเกณฑ์2 ดวงเลยเนี่ยพฤหัสจันทร์เนี่ยแต่มันเสียตอนที่ มีเมียมีแฟนไหม
ไม่มีค่ะโสดใช่
ไม่มี ดีแล้วมีแฟนอาจจะมีชู้ได้ระวัง
ยังหาไม่ได้แต่ถ้ามีก็มีตลอดนะหมายถึงว่าเขาก็มีเราก็มี
มีก็ปฐมเกณฑ์ไงปฐมเกณฑ์มันมาตลอดนะแต่ว่าระวังมันจะมาหลอกมาหลอกเรามันชอบอ๋ออย่างงี้อย่างงี้เฮียอย่างงี้อย่างงี้อะไรเงี้ยมันจะมาหลอกชู้ประโลมชายอะไรเงี้ยตำราเขาว่างั้นนะผมก็ไม่รู้ไง แต่ว่าผมว่าโอ้นี่ดวง ดอกพิกุลเลยเนี่ย มันข่าวแบบนี้อีก2 ปีก็ อาจไปต่างประเทศได้ อาจารย์เล็งดาวอังคารจะเล็งเงินอยู่แล้วถ้าไม่เงินไม่ทำหรอก ดี สีจรดาวศุกร์ ดาวศุกร์ตัวนี้จะครับดูแลกิจการอยู่ติดต่ออยู่ เดี๋ยวดาวพฤหัสจะเข้ามาในช่วง19เนี่ยจะมีโชค2 ชั้นเลยจะได้อีกงานหนึ่งอะไรเข้ามาเนี่ยจะได้ติดต่ออีกงานหนึ่ง เข้ามา ในวันที่18เนี่ยแล้วก็ จะอยู่อีกยาวเลยเป็น อันนี้เป็นปฐมเกณฑ์3 ดวงเลย อันนี้จะหรูหราก็มีเยอะ สบายก็มีแต่อย่าไปรั้นให้คนติดต่อได้ก็ให้เขาต่อบ้างแล้วรุ่มรวยบ้างอะไรหารครึ่งแล้วก็ส่วนมากจะมีหุ้นส่วนบ้างหารครึ่งกัน จะแบ่งครึ่งกัน
อ่าโอเค
มีหุ้นส่วนก็อย่าไป ทำให้เฉยไว้ทำมันอ่อนไว้พวกคุณรั้นอยู่แล้วคือผิดนิดผิดหน่อยไม่ได้ก็ต้องค่อยๆ เป็นนี้เป็นออมใหม่หรือโคโค่ไป สวัสดีพี่จิตรนี่ถามเรื่องอะไร
เรื่องการเงิน
การเงินดีการเงินตัวนี้เข้ามาตลอดเลยเนี่ยเงินอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ยเดี๋ยวจะไปเข้าไปติดต่อเล็งเงินเล็งเงินเพราะเนี่ยเดือนพฤศจิกายนยิ่งดีอย่างเงินเล็งเงินอยากจะ แต่โหดๆหน่อยก็ถือว่าให้อารมณ์รวยบ้างป้องคารนี่โมโหหลายระดับเนี่ยโมโหสามระดับเลยตั้งแต่มรสุมไป เฮอริเคนไปทอร์นาโดเลยมันขี้โมโหเหมือนกัน อารมณ์ระวังเรื่องอารมณ์อารมณ์มันมีสามระดับเลยถ้าได้เงินสบายใจหน่อยไม่ก็โมโหแล้วพอไม่ได้เงินพอเหนื่อยหน่อยก็ออกโมโหอีกอะไรอย่างเงี้ยพอไม่ได้นี่ออกทอร์นาโดเลยอย่างนี้ไปแรงเลย
อืม
ประมาณนั้นต้อง
แต่ว่าเดือนหน้าเขาบอกว่าถ้าเขา จะย้ายงานใช่ไหมถ้าสมมติว่าเขารับเนี่ยย้ายที่ทำงานอ่ะเขาจะให้เงินเพิ่ม
ได้ ได้
แต่ว่าตอนเนี้ยมันก็เหมือนว่าเขาไม่งั้นเราก็ต้องออกไปหางานใหม่อะไรเงี้ย
ไม่ออกเราร้อนใจเฉยๆไม่ออกยังไม่ออกเลยปีหน้าจะเปลี่ยนได้
ร้อนใจเฉยๆ อ๋อ ปีหน้าเปลี่ยนได้ปีนี้ก็แค่ย้ายสาขาย้ายอะไรเฉยๆ
เมษา ใช่ ใช่ปีนี้มันยังไม่เปลี่ยนเราแค่ร้อนใจเฉย
อ่า ใช่แต่ถ้าเปลี่ยนน่ะเดือนหน้าจะได้เงินเยอะขึ้นนะหมายถึงว่าถ้าเขารับย้ายสาขาอะไรเงี้ย
ก็เราร้อนใจไงจะไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนแต่ปีหน้าอาจจะเปลี่ยนได้เมษาไปปีหน้าเปลี่ยนไปเพราะเงินเยอะกว่าอาจจะได้เงินเดือน300,000อะไรเงี้ยเรา ล่อใจเราเราก็
สาธุ แล้วก็ไป
ใช่เพราะเราโหดอยู่แล้ว
แล้วก็สิ้นปีนี้มีโอกาสไปต่างประเทศไหมฮะแบบคือถ้ามันได้เงินก้อนมาเยอะๆก็อยากจะไปต่างประเทศ
มี ได้ไปดูแล้วเนี่ยไปฮันนีมูนศุกร์มันตุลาศุกร์มัน ไปเนี่ยไป
ครับ
มีนั่นได้
แล้วก็เรื่องที่ขาดอีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้มันหาใครเข้ามาไม่ได้มันไม่มีคนเข้ามาแบบ
อ๋อเดี๋ยวก็มาแล้ว เดี๋ยวที่7นี่ไง7นี่ก็มาแล้ว
17นี้เหรอฮะมี
มีบริวารเข้ามา3 คน
สามคน
เข้ามา คนหนึ่งถึง3 คนเนี่ย มีบริวารเข้ามาเดี๋ยวก็มีถึง4 คนเลยเนี่ยมีคนแต่เป็นคนต่างถิ่นกัน
ครับดวงนี้รวยใช่ไหมฮะ
เข้ามา โอ้ยดูนี้ดูอีกแล้วดอกพิกุลอย่างนั้น ดอกพิกุล ตุ้มเกณฑ์2 ดวงราชาดวงหนึ่งราชาเป็นสุภาพเพราะงานต่างประเทศดีและได้เงินดี ได้ที300,000 3 ล้าน30 ล้านอะไรเงี้ยนี่ไอถึง30 ล้าน ตากล้าแข่งแล้วกล้าติดต่อกล้าอะไรตลอดนะเพราะว่าชะตานี่มันอยู่อีก6 ปีไม่ได้อยู่ทับอีก6 ปีแต่ระวัง เป็นนั่นอย่าไปหักหาน เพราะอังคารนี่มัน
ก็คืออารุ่มอร่วยให้ได้
ใช่มันไม่กลัวบาป
เธอไม่ต้องไปเถียงเขาไง <chuckles> แล้วก็แบบใครจะพูดอะไรเออเราก็นั่ง
เออ อยากเขาอยากทำอะไรก็เรื่องของเขาเออ
ใช่เพราะอังคารมันไม่กลัวบาปอยู่แล้วมันโหดอยู่แล้วก็ลบ3ระดับเลยสามตั้งแต่
นิ่ง
ยุโซนร้อนเฮอริเคนทอร์นาโดเลยถึงทอร์นาโดเลยพระราหูนี่ ไม่ยอมรายได้นี่ใครมาหักเหลี่ยมไม่ได้ เพราะราหูเป็น หมาจักร ดาวเสาร์ก็เหนื่อยนะเว้ยอะไรแบบนี้ แล้วกูไปหลอกก็จะเหนื่อยแล้วแล้วก็มาหักกูอะไรแบบนี้เราไม่ยอมให้เราเปรียบง่ายๆแต่อย่าไปพูดดีกว่าก็นั่นนิดหน่อยก็ปล่อยมันไปแต่
ครับ อืม
งานนี้หุ้นส่วนอยู่แล้วเนี่ยแบ่งครึ่งอยู่แล้ว
คนละครึ่งเนาะ
ตลอด
เออวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง
แล้วชีวิตเนี่ย ใช่มันได้ตลอดชีวิตแต่ละดวงดอกพิกุลเนี่ยดี
ครับ
ดอกพิกุลไม่กลัวหรอกมันเดี๋ยวมันก็ดีเพราะว่าดาวเล็กเนี่ยมันจะเดินผ่านตลอด ดาว146เนี่ยมันจะเดินผ่านตลอด146เนี่ยสบายเลยงาน146งานธุรกิจ แบบสบายๆเล่นหุ้นเล่นอะไรก็ได้ เล่นหุ้นเล่นอะไรเล่นหุ้นฮั่งเส็งดาวโจนส์อะไรเล่นได้หมด แล้วเราโหดอยู่นะ
นี่ไงอันนี้เขาเป็นโบรกเกอร์หุ้น
ก็ถูกแล้วก็เล่นได้หมดแหละ
ครับ ก็ไม่มีอะไรถามเยอะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ย
ก็ร้อนใจเฉยร้อนใจเฉย
ร้อนใจใช่ร้อนใจ
แล้วสุขก็
<coughs> ร้อนใจว่าคือเดือนมันไม่แน่นอนแล้วกลัวว่าเอ๊ะเขาจะให้ออกหรือเปล่าหรือว่าเราต้องย้ายสาขาไหม
ยังไม่ ออกนะร้อนใจเฉยตอนนี้มันตกดาวอาทิตย์มาร้อนใจเฉยเดี๋ยวปลายปีจะได้ไปเที่ยวกลางไกลนี่
ร้อนใจ
ไปเที่ยวกลางไกลไปในมูลไปสนุกสนานได้เพราะเลงเราเกตในต่างประเทศมันตกดาวเกตมันตกดาวศุกร์ ศุกร์มันเลงเกตก็จะไปต่างประเทศไง มีแฟนเป็นเพศเดียวกันมีทอมติดป่ะ
อะไรนะฮะ
ไม่มีอ่ะมีทอมมาติดแล้ว
แฟนเป็นเพศเดียวกัน
อ๋อมีสิทธิ์มีสิทธิ์
มีได้แต่ตอนนี้ไม่มีตอนนี้
ตอนนี้แต่ตอนนี้ไม่มีใครเลยอืม
มองธุรกิจ มองธุรกิจ เลงอยู่เต็มที่เลยแต่จะพัดอาจจะเดินทางไกลบ้างอะไร
ครับอยากเดินทางไกลได้อยู่
บ้างถ้ามีคู่ก็ อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันก็ยังไม่มีอีก2 ปีก็เริ่มต้นได้อีก2 ปีกิจการเข้ามาการเงินกิจการ สนับสนุน
ครับ
อยู่ข้างหลัง
โอเค
ร่วงดอกพิกุลนี้ดอกเรียกดอกพิกุล แต่ว่า พบอันนี้มันไม่มีพบเริ่มต้นไม่มีพบ กอบโกยมันไม่มีคือทำไปเรื่อยๆตามแล้วหุ้นส่วนกัน
ครับ
ถือว่าดีไม่เป็นไร
อ่า
ถือว่าใช้ได้
งั้นไม่มีอะไรถามมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีรอดปลอดภัย โอเค
ไม่เป็นไรดาวศุกร์มันเดินเร็วตอนนี้มันแค่ใจร้อนอาจจะใช้เงินเยอะหน่อยเพราะเล็งราหูไง
ว้าวไฮโซมาก
อันนี้รู้สึกจะเก็บเงินไม่อยู่อะไรเงี้ยเพราะมันเล็งราหูอยู่ดาวศุกร์ ก็จะเดี๋ยวจะเคลื่อนมาในช่วงวันที่20 กว่านี้จะเคลื่อนเข้ามาทับเองก็จะมีคิดโปรแกรมไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย
ครับ
ก็ดี
ครับงั้นไม่
ถามว่า
อืมไม่มีอะไรถามแล้วครับ
ครับ
มีอยากดูมาราคาพิเศษ
ดีตอนนี้ดีแต่วางเรื่องผู้หญิงอย่างเดียวผู้หญิงหลอกปลอก
ลองดูมา อืม
เอาผู้หญิง
ไม่ว่าจะเข้ามารูปแบบไหนผู้หญิงก็จะมาหลอกเรา
ใช่แล้วก็ตกดาวจันทร์เนี่ยจะไปนู่นนี่
ค่ะดูดวงอยู่นี้ค่ะ
นั่งนู่นนี่อายุ35เนี่ยอายุ35มันทับดาวพฤหัสด้วยทับเราใช้คำพูดอ่อนหวานเข้ามา เล้าโลมเราหรือ หลอกให้เราเสียทรัพย์ได้ใช่ไหม
โอเค
ตอนนี้ว่าผู้หญิงหลอกอย่างเดียว
ได้ขอบคุณครับ
ช่วง 35 36 37ด้วย รู้ว่า เกิดวันอะไร